อยากมาแต่งงานเหมือนกัน
ก็หนังก็เหมือนกันเหรอ
ก็ใช่น่ะสิทำยังไงเนี่ยไม่อยากแต่งเลย
ตายแล้ว ใครก็ไม่รู้ อะไรของเจ้าพี่เนี่ย
มนุษย์ นี่ แต่งงานกันสามคนเลย
อ่า
แต่งงานทีเดียวสามคนเลย
ว้าย
เดี๋ยวเข้าไปนี่คอยช่วยดึงหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ช่วงนี้ชอบแย่งกันอ่ะ แล้วเราก็เลือกไม่ได้ด้วยดวงกำลังพุ่ง
ว้าย
ไปละ ได้เอ๋
พอแล้วมาแล้วก็ตัวดี
โถ แม่คุณแต่พึ่งจะ ไปง้อดีกว่า ไม่มีใครเข้ามาหาแล้วสิ นี่ ดาลี
นี่
ใช่ดาลีจริงๆด้วย
นี่อะไรกันเนี่ยเพคะ พระองค์ท่าน
ก็
ไหนพระองค์บอกว่าพระองค์รักผมฉันแค่คนเดียวเหรอเพคะแล้วสองคนนี้มาจากไหนผมฉันถามจริงๆเพคะสามคนเนี่ยไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ตีกันผมฉันเลย
หมายถึงอะไรอะไหวหรือเปล่า ดูเลี้ยงอะเหรอ
เลี้ยงไหวไหม
อ๋อ ไม่ไหว
เอ้า
ไม่ก็ต้องมันก็ต้องลองดูไง
ไม่รู้ไม่ชี้งอน
อ่ะ เด็กก็ขี้งอนอย่างนี้แหละ กลับไปกินนมแม่ไป ไปง้อคนอื่นแล้วนะ มีค้างด้วย ไปง้อคนนี้
พระองค์ท่าน
อะไร
จับตัววาสนามาทำไมล่ะเพคะ เดี๋ยวเถอะ
ปากมันง่าบังคับ ชอบปากจังเลยอ่ะวาสนา
ก็ฟันมันงับไม่เข้ามันได้แค่นี้ พระองค์ท่าน หม่อมฉันมีแฟนแล้วนะเพคะ
มีแฟนแล้วแต่ทำไมเล่านี่วาสนาฉันจะพาเธอมาแต่งงานเลยนะเธอได้เป็นเมียเจ้าเนี่ย เธอไม่ดีใจหรือไง
หม่อมฉันไม่ชอบหม่อมฉันบอกแล้วไงว่าหม่อมฉันมีแฟนแล้ว
ใครล่ะแฟนเธอ
ก็ พี่บุญนำไงเพคะ
อ๋อ เป็นบุญนำเด็กวัดนะเหรอ
เอ้า พระองค์ท่านรู้จักพี่บุญนำด้วยด้วยเหรอเพคะ
เอ่อ พอดีว่าเออ เป็นเพื่อนกับมันใน เฟซบุ๊กอะ
โอ้โห
รู้จักกัน
รู้จัก
ไม่เคยแชทคุยกันหรอก
ผมฉันไม่แต่งหรอก
แล้วแต่ ตามใจก็แล้วกันสบายสบายไม่ชอบ อยากจะลำบาก นี่
ไม่ต้องเลย
หนัน
ไม่ต้องมาหนันเลยหนันบอกว่าหนันจะมีผัวแล้วยังจะมาขอหนันแต่งงานอีก
หนันแต่งกับนายเถอะเรื่องเห็นไหมเห็นมีเห็นหนาไหมน่ะเรื่องอยู่กันอยู่กับนายไง
ไม่ไม่ หนันจะแต่งกับน้าคนเดียวเข้าใจไหม
ไปแต่งกับไอ้น้าเหรอ
ใช่
นะเป็นโจรเนี่ยนะ
ก็ใช่ที่อยากมีผัวจร
เดี๋ยวลูกออกมาก็เป็นโจรหรอก
เรื่องของลูกมันสิ
เดี๋ยวลูกก็เป็นเสือผู้หญิงเหมือนพ่อมันหรอก ไม่เอาแล้วกัน
ไม่เถียง ไปเลย
เอ้า
ไม่คุยด้วยแล้ว
อ๋อนี่แสดงว่าไม่ยอมแต่งใช่ไหม
ยังไงก็ไม่แต่ง
แล้วแต่ ที่อยากจะรู้จังเลยนะถ้าบุญนำและขุนโจรกฤษณะตายขึ้นมาเนี่ย เธอสองคน จะไปแต่งงานกับใคร
เรื่องของเขาไปเลย ไป
ไปเลย
แล้วนี่นะไม่เลย
ไปไหนไหน
โอ้ โอ้ ละเนอ
เสียงมาแล้ว
โอ้ โอ้ ละเนอ
น้องเรียกของ
เจ้าหญิงสันควา
เอ้ย
เจ้า
เจ้าหญิงแสนแสนสวย
เจ้าหญิง แสนหวาน
เออแสนหวาน
เจ้านางธิดาสุดตาม ไงพี่
เอาที่กูร้องได้กี่เพลงอ่ะ จะได้ขัดถูก
ไอ้หนุน
ไม่ได้
พี่บุญน
เพ่งเท่งปัก
ำมานี่เลย
นี่ก็รางวัล
ไปไหนมาเนี่ย
ไหนครับ พี่ให้ผมเหรอ โอ้โหพี่หนาวมากเลยครับ อยู่กันมาตั้งหลายปีไม่เคยให้ผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับมีเบอร์โทรศัพท์มีลงมีไลน์ไหมผมจะ
มีลายครับอยู่ที่ตูดเอาไหม เอา
พี่บุญนำ
โฆษณา
ก็ใช่นะสิฉันแดงทำไมพี่มาช้าจังล่ะ
เจ้ามาถึงนี่ได้ไง
ก็ องค์กษัตริย์อัศนัยนะสิจับตัวฉันมาแต่งงานฉันไม่อยากแต่งงานพี่ พี่พาฉันกลับบ้าน
ต้องกลัวนะจ๊ะ พี่สัญญา
จ้า
อัศนัยจับตัวเธอมาใช่ไหม
ใช่จ้า
ไม่ต้องกลัว ถึงแม้ว่า พี่จะต้องตายก็ตาม
โอ้แม่งมีจระเข้ตัวเองด้วย
ดูมันเก่งกาจ
พี่จะไม่ยอมพ่ายกับเธอเด็ดขาด
พอแล้วเวียนหัว
รอพี่ก่อน โอสุดท้ายลบแต่รอ แต่รอ จะสุดท้าย เจ้า เท่านั้น ใช่สิ้นชีวา จะมาหากันขอเธอนั้นอย่าเปลี่ยนหัวใจถ้าคือชายชาญชาติทหารท่านดวงวิญญาณข้าจะมอบหัวใจมาก่อนเจ้าหญิง
พี่บุญนำ เอ้า อะไรของเขาเนี่ย
เราเป็นท่อนรองไอ้ทักเขาเหรอ
ไม่ดีเลย
ตายแล้วพี่วาสนามีผัวปัญญาอ่อน ตายแล้วได้นะ
พี่พบเนื้อนวล มานั่งเรือด่วน
สายบ้านแพง ประกาศรักกันเหมือนแฟนแม่เรือด่วนแล่นถึงเมืองประทุม เรือด่วนวิ่งไป เหมือนหัวใจพี่ตกหลุม พี่หลง
โอ้เพลงมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
กูลืมเนื้อ ร้องไงต่อ
พี่หลงรักแม่เนื้อนุ่มแม่ค้าสาวชาวบ้านเจ้าเจ
นะ เฮ้ย มึงก็ไปเรื่อยแล้วก่อนเล่นจะลงยังไงลงยาก
ไงล่ะ
ไอ้ยา เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้สี สี สีเงาฟ้ามันจะคงไม่
โอ้
อะไรวะเพลงอะไรวะ
แค่นึกเป็นภาษากลางยังทะลึ่งได้
มันเรื่องยังไงอ่ะ มันภาษาอีสานเขาแปลว่าอะไรมึงถามเขา
มันยังไม่รู้เลย
เป็นไรไปไหนนี่มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
ช่วยกันด้วย
ของผมคนเดียวครับรอแป๊บ ขอบคุณครับ โอ้โหแต่ว่าชอบเพลงเมื่อกี้สิ น่ารักจริง
เมียน้อยอยู่บ้านแพงเนี่ยเหรอฮะ
ๆอ๋อมีทุกที่จ้ะ พี่หน้าตาดี
นะนะทำไมอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะใครใครจับมา
ช่วยกันด้วย
โอ้ยชาติพวก พูดไหมฮะมันไม่ไหวแล้ว
ตบทำไม
พูดดีๆไอ้อัศนัยมันจับมาที่นี่
นะจ๊ะ ใช่หนังแต่งงานนะ
มันจะให้แต่งงาน
ไม่ยอม
ไอ้ย่ามันทำได้อย่างไรอ่ะ
ไม่ยอม
พี่ยอมไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะไปจับไอ้อัศนัยมาตัดคอตรงต่อหน้าปาหนังเลย
จริง
รอพี่ก่อนเดี๋ยวพี่มา
หนังจะรอ
พี่จะไปจับตัวมัน
หนังจะรอนะ
หลงบัง
โชคดี
หลงเหล่า
หลงกลับบ้านไปดู
ลอยลอยถอยถอยถอยหนีสี่ปันเงา
โชคดี
ลิงชิงวี ชิงชิงเห่าป๊อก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 เห่าเห่าเห่า เห่าเห่า ตบมือให้หมาหน่อย ร้องเหมือนมากเลย
แม่เชื่อมันอีก
ร้องเหมือนมากเลยแม่เยี่ยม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 
โชคดีนะ
แหม
โชคดี
เต็มทั้งสองคนเลยนะ หัวนะ
ผัวหนังเอง ไอ้หนูจำไว้นะลูกจะมีผัวหาผัวดีๆนะลูกนะ
คู่อื่นเขาก็ไปกันหมดแล้วแล้ว ไหนไปช้างอยู่ที่ไหนวะเนี่ย พ่อมาแล้ว เป็นไหม
ตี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 ก็รอไงแลอย่าไปสน สีรวยสีจนสีน้อยสีใหญ่อายบ่จี
เปลี่ยนใหม่
ชีวิตเราเรา เอาฉันบ่ฮี
ภาษาเยอรมันเนี่ยวะ
อยากฟังเจ้าจังสี สิว่าได้ อายาสิ สิ สิน้องอยู่ตั้งแต่บ่เห็นหน้าเจ้าอายยังบ่ฮู้อายาสิสิ สิน้องอยู่แต่พอได้เห็นหน้าใหญ่ๆโอ้ใจบ่อยู่ให้สิคิดดู ในสิ่งที่ผ่านมา ยังมี
เดี๋ยวมีซ้ำมาด้วย
พอบวชแล้วก็จะสีสี
มันไม่ใช่อย่างนั้นความหมายไม่ใช่อย่างนั้น
นี่ อะไร
มัน
คิดอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นความหมายมันคนละอย่างกัน
เดี๋ยวยังไงแน่เลยไหมคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นไหมคะ
เป็นอะไรงงอะไรกัน
ก็งงนะสิเดี๋ยวคนนู้นไปคนนี้มาคนนี้หายคนนู้นโผล่มันหมายความว่ายังไงคะ
โอ้
แสดงว่างงใช่ไหมอยากจะรู้ว่าบุญนำของโจรกฤษณะน่ะมาได้ยังไง
ก็ใช่เลยสิไหมคะ
จะบอกให้รู้เลยแต่ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าบุญนำโจรกฤษณะน่ะเป็นคนเดียวกับเราอัศนัย
คนเดียวกัน
ใช่แล้ว
ฮะนักทิเทร
ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อตกใจ ตกใจ
ไม่ต้องตกใจหรอก
ไม่เชื่อ
ที่เป็นได้ทั้งสามร่างนะเพราะว่าเราอัศนัยมีแหวนอยู่วงหนึ่ง
มีแหวน
เป็นแหวนพิเศษได้มาจากพระอาจารย์พระอาจารย์ได้มอบให้เราอัศนัยเนี่ยสวมใส่เอาไว้และบอกกับเราไว้ว่าถ้าสวมนิ้วชี้เนี่ยจะมีร่างง่อยเป็นเจ้ามีชื่ออัศนัยแต่ถ้าสวมนิ้วก้อยเนี่ยจะเป็นบุญนำเด็กวัดแต่ถ้าจะให้เป็นขุนโจรกฤษณะให้สวมนิ้วนาง
โอ้ยบอกฉันไม่เชื่อหรอกไหมคะ
ผมฉันไม่เชื่อไหมคะ
นิทานหลอกเด็กหรือเปล่าจะเป็นไปได้ยังไง
พระองค์พูดอะไร
ฉันไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อเหรอ
ใช่
เชื่อหรือเปล่า
ไม่เชื่อไหมคะ
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูตรงนี้เลยปรบมือแค่สามครั้งทั้งบุญนำทั้งโจรกฤษณะจะออกมาหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องปรบมือให้ผมฉันดูก่อนถึงจะเชื่อ
เอาเลยปรบมือสามครั้งนะ
อ้าว
เกี่ยว
เกี่ยวบ่อยมึงอะ
มาแล้ว ครบแล้ว
โอ้ยไหนแล้วไหมคะยังไม่เห็นมีใครมาเลย
ไหนเราไหมคะหม่อมฉันไม่เห็นเลย
โกหกหรือเปล่าพูดอะไรไม่เชื่อหรอก
ออกสื่อคนนึงแต่สี
พอแล้ว
สี ใช่ป่ะ
ฮะ ไอ พ่อ
อ๋อไอ้เหี้ยพ่อ
มา
เป็นไงเชื่อไหม
มาแล้วจ้ะ
เอาดีเลย
เชื่อยัง ฮะ
ดูคู่อื่นสิเขาลงตัวกัน
เชียร์
คู่น่ารักกันสองคู่เลย
กล้องกล้องกล้อง
พอ หันกลับมาดูคู่ตัวเองสิ
ทำไม
ดูไม่ได้เลย
อืมดูไม่ได้เลยกลัวไม่ได้เรื่องอะสิ ไม่เหมือนคนอื่นเขาไง
อะไรไม่ได้เรื่อง อะไรไม่ได้เรื่องไหมคะ
ไม่เหมือนมึงนะไม่เหมือนตัวกฤษณะนะและเป็นง่อยแบบนี้ด้วยกลัวจะรำคาญแย่ นั่งนั่งก่อน
เออทำยังไงให้หาย
เดี๋ยวคิดหาวิธี มันสามารถหายเป็นง่อยได้แค่ถอดแหวนออกก็หายเป็นง่อยแล้ว
จริงหรือเปล่าเพคะ
แต่ทีนี้จะฝากแหวนไว้ที่ใคร ไอ้ขนุนน่ะขนุน
ไอ้นี่อู้งานตลอด
เฮ้ยขนุน
ไอ้ขนุน
นน นน
หนีไปนอนที่ไหนแล้วน่ะ
นน
มึงนี่หลับทุกที่ทุกทาง
ไม่ต้องไปนั่งแล้ว
โอ้ มีเน็ตไมค์ส่วนตัวด้วย
พระองค์เขาเรียกเนี่ย มัวแต่กินแต่กิน
อ่ะ
เปียกหมดแล้ว
ฝากแหวนหน่อยได้ไหม
เออแป๊บเดียวเปียกทั้งเวทีเลย
ฝากแหวนหน่อย
มาดิ
แหวนพระเอก
อ้าวหายแล้วเหรอ
หายแล้ว
เฮ้ย
แค่ถอดแหวนออกไงขนุน
จริงมันอ่ะ
ก็รู้อยู่
ใส่ไว้เลยได้ปะ
อาใส่นิ้วชี้เลย
เอาพระองค์ไปฝากมาได้ยังไงอ่ะ
ฝากนี่แหละไว้ใจได้
โอ้โหไอ้นี่เดี๋ยวจะนำหมด
ปัดซบเจ้าเนี่ยมันเลวจริงๆอะไร
เร็วแล้วก็มึงชอบจำนำอ่ะ มึงชอบเข้าโรงจำนำอ่ะ
กูไปดูของที่เขาจำนำกับกูไว้
โอ้ย
แก้ตัวไปเรื่อย
ใส่นิ้วชี้ก็ได้เป็นพระเอกเลยสิ
อะไรครับ
ใช่ไหม
ได้เป็นพระเอก
เป็นพระเอกสอนรามเลย
รำสวยๆนะ
อืม
รำสวยๆอันนี้นิ้วลิง
สวยเปล่า อ๋อมึงเรียนลิงมา
เรียนลิงนิ้วเลยเป็นอย่างนี้ รำไม่ค่อยงาม
แล้วใหม่ลิ้นแข็งแข็ง
อะไร
พูดอะไรไม่ค่อยชัดเป็นไร
ลิ้นไม่ค่อยดี
ต้องบริหารหน่อยแล้ว
ไม่สบาย เดี๋ยวมันแปลกๆนะเขาว่า
ไม่แปลกไม่แปลก
อ่ะ
ไม่แปลก
ไม่แปลกตรงไหนอ่ะ
ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมเหรอเนี่ย
เหมือนเดิม
นี่มึงถูกหลอกแล้ว
ชอบคิดไปเอง
ไม่ได้หรอกเขาเออ
ชอบคิดไปเอง
เป็นง่อยเหรอ
อ้าว ก็
นี่
พระเอกเขาเป็นง่อย
กูเป็นง่อยอย่างนั้นนั่นเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
อาทนายเขาเป็นง่อย
ทำไมเราโง่ดักดานอย่างนี้
นี่ลงมาคุยข้างล่าง
ปากแดงเดี๋ยวลงไป คุยอ่ะเฮ้ย อุ้ยมันลื่น เดี๋ยว
เออจะเป็นง่อยก็ดีแล้ว
เลือดหัวฟาดพื้นขอเลยละ นี่นะกระหม่อมไม่อยากเป็นหรอกง่อยเงยอ่ะ
แล้วจะเป็นอะไรล่ะ
เอาไหม
อยากเป็นตัวอื่นได้เปล่า
ได้ได้เป็นอะไรก็เปลี่ยนนิ้วเอา
หอกนะ
ถ้าไม่อยากก็ถอดแหวนออก
ถอด
ปกติดี
อันนี้เขาใส่นิ้วไหนทำไมไม่
ถอดออกถอดออก
อืม
ออกเปล่า
ออกไหม
ถอกไม่ออก
ฮะ
อืม
พูดชัด
ถอด
ถอก
ถอด
ถอก
มึง
ก็กู เป็นอย่างนี้มึงจะให้กูพูดยังไงอ่ะกูก็บอกถอกถอกเนี่ย
พูดช้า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 
เออ
ถอก
พูดไว
เฮ้ยมันต้องถอกสะอึก
อะไร
มันถึงใจชัด ถอกสะอึกนะ
ถอดสะอึก
ถอก
ถอดสะอึกไปด้วย
ต้องสะอึกทีหนึ่ง
ลิ้นไม่ค่อยไปช่วงนี้
ไอ้
ออกไหม
ถอกครั้งแรกนี่เหมือนเจ็บเหมือนกันนะ
เคยใส่ไหมแหวนเนี่ย
เอ้ยใส่สองนิ้วเลย
เคยใส่นิ้วนี้ดิ แหวนมันเล็ก
กั้นใจกึกเดียวออก
ว้าย
เอาออกแล้ว
ออกแล้ว
โอ้
หายเลย
ก็ใช่ไงถอดแหวนก็หาย
อัศจรรย์ยิ่งแล้วทำไมไม่ไม่
แหวนพิเศษ
อ๋อ
แล้วจะเป็นอะไรอ่ะจะใส่อะไรก็สวมนิ้วไว้เดี๋ยวก็ว่าหาย
เดี๋ยวลองใส่ดู
หลวมอ่ะ
เออ เฮ้ยเป็นลมไงไอ้หนุน
เป็นไรอ่ะ
อะไรอะไรนี่พ่อไม่ได้เป็นลมหรอก